ถึงแม้รุ่นหนูอาจจะไม่เห็นท่านทรงงาน แต่ว่า หนูรับรู้ได้ว่า ท่านทำเพื่อเรา แล้วเราก็ได้รับสิ่งที่ท่านทำเพื่อเรา เพราะเราเป็นประชาชนของท่าน หนูอยากทำตามสิ่งที่ท่านทิ้งไว้มากกว่า ทำตามพระราชดำรัสหรือพระราชดำริของท่านมากกว่า ช่วยสานต่อต่อไปให้คนรุ่นหลังยังได้เห็นว่าท่านเคยทำอะไรไว้ให้บ้าง ท่านสร้างอะไรที่ดีไว้ให้ประเทศไทยบ้าง ขอบคุณที่ได้เป็นประชาชนของท่าน อยากขอให้ ประเทศไทย ยังมีท่านอยู่ แต่ความจริงตอนนี้ก็ยังมีท่านอยู่ สิ่งที่พระองค์ท่านทำมาตลอด 70 ปี สะท้อนให้เห็นว่าชื่อของพระองค์ท่านที่แปลว่าพลังแผ่นดินชัดชัดมาก